สวัสดีทุกคนอยู่กับPhiLuangKengเที่ยวจ้านนะครับวันนี้โอเคไปกันเลย
วันนี้อากาศร้อนมากปีหลวงก็ไม่แก้แล้วลาวตอนนี้กำลังเดินไปที่หน้าผานะครับทุกคน มีน้องคนไทยก็มาจากกรุงเทพสามคนแล้วก็กวรังชาวฮอลแลนด์ไม่รู้อีปีนได้เท่าใดลาววันนี้
เสียแล้วสวัสดีครับแหม เอา ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยอ่า
ทางปีนก็หายธรรมชาติก็ช่วยมาปีนกับพี่หลวงว่า
โอ้ยปีนเร็วมาก
ใครเหนื่อยก็นั่งพักได้เรามีชาติให้อีนอนก็ได้ไม่ใช่เปื้อนี่
ไปเอาเอาเท้าขวามาที่เท้าซ้ายก่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
แล้วก็ยกเท้าซ้ายสูงสูง อ่าสูงด้านขวาได้ไหม ขวาอ่าแล้วก็ เบี่ยงตัวไปด้านขวาหมุนตัวไปด้านขวา เอาตัวไปด้านขวา
เส้นทางก็ไม่ยากแต่ปีนไม่ได้ปีหลวงก็ดึงให้ถึงกันได้ เรามาตามความรู้สึกของแกกันว่า
Where you come from, Nick?
From the Netherlands.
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 Okay. Netherlands have rock climbing or no?
Uh, no.
No.
Maybe, maybe in the south. I don't know.
Oh.
Family.
Yeah. โอเคนะครับทุกคนนี่นะครับนักปีนเขาตัวน้อยนะครับ อ่าโลกปาจ้านะครับ นี่
ยิ้มก่อน
ยิ้มก่อนยิ้มเว้นก่อนโอเคพร้อมแล้วนะครับวัยรุ่นตัวน้อย อ่าอ่าไปก็นี้เราก็อยู่กันที่ถ้ำพระนางนะครับแล้วก็อยากจะสอบถามน้องว่า รู้สึกเป็นยังไงบ้างกับครั้งแรกของการปีนหน้าผาครับ เอาเลย
สำหรับหนูนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลย ก็ปีนเลยคือสั่นกลัวมาก แต่ สนุกมากค่ะ first time my first time was so fun. Thank you so much ค่ะ
Yes โอเคครับผม
ชื่ออุ้ยอายนะคะก็ครั้งแรกในการปีนผาเหมือนกัน
ครับผม
ก็ตอนแรกกลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอขึ้นไปแล้วอ่ะ มันเห็นวิวเห็นบรรยากาศต่างๆอ่ะ คือความกลัวมันหายไปเลย แล้วก็รู้สึกแบบสนุกมาก
ใช่
อยากให้คนที่แบบไม่ได้ลองปีนหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองมาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนพิชิตครั้งหนึ่งอ่ะอ่ามันก็จะแบบ
มาลองทำใช่ครับใช่ต้อง ใช่
เออรู้สึกภูมิใจอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับผมขอบคุณมากโอเค
คอยพบกันไหมลาวคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หลวงกัน ไปก่อน